ฮัลโหลหนึ่งสอง เอาเลยนะครับ
โอ้ได้เลยวันนี้อยากฟังวันนี้
เมื่อไหร่จะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไหร่จะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ ที่ต้องการ เดินไป ไหน
Sahamongkolfilm International และลักฟิล์มเสนอ ภาพยนตร์จริงๆแบบมีบทครั้งแรกของสาระแหน่ดารารู้ตัวล่วงหน้าแต่ปล่อยมุกฮากันสดๆจนดารายังหลุดขำ
ปิดเทอมเอกต้องไปอยู่กับน้าเช
ฝากหน่อยนะเพราะพี่ไม่อยากให้มันกลายเป็นเหมือนอย่างที่พี่คิดอะ
ผมรับประกันเลยนะถ้าพี่ต้องการฝึกความเป็นลูกผู้ชายพี่ต้องมาที่นี่ เดี๋ยวพอเอก
ฟาดไม่ยั้งเลยพ่อมึงเป็นไทยก็โหดเลยสัตว์
พอตกใจแล้วร้องกรี๊ดเลย เละ
ต้องร้องกรี๊ดแบบนี้ แมนโคตร
เฮ้ยอะไรวะ เห็นปะ ต้องอย่างนี้ด้วย
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง สิ่งที่ฟังนั้นเธอ
ไอเอกผมเอาอ่ะไอ้นี่
คุณจำได้ไหมหรือใครช่วยตามอยากได้ถามเพราะเพียงเห็นหน้า ก็จะ
ไปโดนอะไรมา
ก็ สิบล้อชนนะพี่
มึงเข้ามาดิ
มาดิ มึงกล้าจริงดิกล้าจริง
มึงก็รักพี่เคมากๆนะเว้ยกูรักเขามาก
มึงมีอะไรพิสูจน์
กรีดเลือดให้มึงดูไก่ในเหล้าแล้วแดกมึงไม่แดกกูจะกรีดหน้ามึงดู พี่เอ กูรักมึงนะ
กูก็รัก ถ้ามึงรักกูจริงนะมึงจะกรีดแขนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
สาระแนสิบล้อ
ภาพยนตร์อะไรของโยม
<laughs>